การภาวนานะหยาบหรือละเอียดนะมีผลเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้ละเอียด ถ้ารู้ของหยาบได้เราก็รู้ของหยาบของหยาบก็สอนไตรลักษณ์ รู้ได้ละเอียดมันรู้เองอ่ะไม่ได้เจตนารู้นะ มันสิ่งที่ละเอียดก็แสดงไตรลักษณ์ แสดงอันเดียวกัน ไม่ต้องพยายามละเอียดหรอกแล้วก็ไม่ต้องกลัวติด ยังไงก็ติด พระนาคายังติดเลย พระนาคาติดยังไงรู้ไหม บอกว่าจิตเนี่ยไม่หยั่งลงไปในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น แต่รักษาจิตตัวนี้ไว้ หวงแหน ตัวจิตผู้รู้เนี่ย สงวนเอาไว้ โลกนี้เคลื่อนไหวก็เพื่อม แต่อันนี้นิ่ง เนี่ยเราไม่เห็นนะคิดว่าตรงนี้ทางรอด นี่แหละทางไม่รอดละ นะไปติดอยู่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นหยาบละเอียดไม่สำคัญหรอกนะไม่จำเป็นต้องทำให้ละเอียด ที่สำคัญคือตอนนี้จิตไม่ตั้งมั่นรู้สึกไหมจิตออกนอก รู้ไหม แล้วทำไงดี เนี่ยทำแล้วรู้สึกไหมพยายามทำแล้ว ความโลภมันนำหน้าแล้ว จิตไม่ออกนอกไอ้จิตออกนอกมันคือจิตฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน รู้ด้วยความเป็นกลาง เมื่อไหร่เป็นกลางเมื่อนั้นตั้งมั่น แต่เป็นกลางนี่ต้องกลางจริงนะไม่ได้จงใจเป็นกลางนะ เพราะงั้นจิตเราจะดีหรือจิตเราจะชั่วไม่สำคัญ จิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์ไม่สำคัญจิตจะหยาบหรือจิตละเอียดไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นหรือเปล่า ถ้าจิตไม่ตั้งมั่น จิตจะปรุงแต่งสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ต่อไปอีก ถ้ารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจริงๆนะไม่ยินดีไม่ยินร้ายสักว่ารู้ว่าเห็นจริงๆนะ อันนั้นถึงจะดีถึงจะใช้ได้ แต่เจตนาเป็นกลางก็ผิดแล้วนะ ไปฝึกต่อไปที่ฝึกดีแล้วล่ะ ตรงนี้ไม่ดีรู้สึกไหมไปรวบจิตเข้ามาแล้ว มันจะแน่น แน่นนะ ถ้าแน่นเมื่อไหร่แสดงว่ามีโลภะ ไปควบคุมตัวเองอยู่